บทที่ 4 ประวัติศาสตร์ภาษีและประโยชน์ของนิติบุคคล สวัสดีครับ ผมหวันคำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Mindset of Success รายการที่จะพาคุณไปค้นหาความคิด และแนวทางสู่ความสำเร็จ ทุกตอนเราจะมาพูดกันอย่างลึกซึ้ง แต่ฟังง่าย เพื่อที่คุณจะได้ทั้งแรงบันดาลใจ และแนวทางที่เอาไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน วันนี้เราเข้าสู่บทที่ 4 ของหนังสือพ่อรวยสอนลูก หัวข้อที่เราจะคุยกันคือ ประวัติศาสตร์ภาษีและประโยชน์ของนิติบุคคล ฟังชื่ออาจดูเป็นเรื่องทางการ อาจจะฟังดูเหมือนหัวข้อสัมมนากฎหมายหรือการเงิน แต่ผมบอกเลยว่า ถ้าคุณเข้าใจเรื่องนี้จริง ๆ มันคือเครื่องมือที่จะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตทางการเงินของคุณได้ ลองจินตนาการตามนะครับ สมมุติว่ามีคนสองคน คนแรกทำงานเก่งมาก ได้เงินเดือนสูง คนที่สองรายได้ไม่สูงเท่า แต่มีธุรกิจเล็กๆ ที่เขาเป็นเจ้าของ คุณคิดว่าใครจะเหลือเงินมากกว่ากันตอนสิ้นปี คำตอบอาจไม่ใช่อย่างที่คุณคิด เพราะแม้คนแรกจะได้เงินเดือนสูง แต่เขาต้องเสียภาษีจากรายได้เต็มๆก่อน แล้วค่อยเอาที่เหลือไปใช้จ่าย ในขณะที่คนที่สองใช้โครงสร้างนิติบุคคลหรือบริษัททำให้เขาสามารถใช้จ่ายหลายอย่างได้ ก่อนจะถูกนำไปคำนวณภาษี นี่แหละครับคือความต่างที่พ่อรวยพยายามสอน ย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ หลายร้อยปีก่อน ภาษีไม่ได้เป็นสิ่งที่คนต้องเจอกันทุกวันเหมือนตอนนี้ มันมีขึ้นเพียงชั่วคราวในช่วงสงครามเท่านั้น รัฐบาลจะเก็บภาษีจากประชาชน เพื่อเอาไปใช้ในภารกิจเร่งด่วน และพอสงครามจบก็เลิกเก็บ แต่แล้วในปี 1874 อังกฤษตัดสินใจเก็บภาษีรายได้ถาวร ในสหรัฐก็มีเส้นทางคล้ายกัน เริ่มกับการเก็บภาษีในช่วงสงคราม แล้วหยุดไป แล้วกลับมาอีกครั้ง จนในที่สุดการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งที่ 16 ก็เปิดทางให้มีการเก็บภาษีรายได้อย่างถาวร ตอนแรกภาษีถูกนำเสนอเป็นเครื่องมือเก็บจากคนรวยเพื่อช่วยเหลือคนจน ฟังดูดีมาก ใครๆก็สนับสนุน แต่เวลาผ่านไป กลับกลายเป็นว่าคนที่รับภาระหนักที่สุดคือคนชั้นกลาง เพราะคนรวยมีความรู้เรื่องภาษี และใช้ประโยชน์จากกฎหมายได้ ในขณะที่คนชั้นกลางและคนจน ไม่มีความรู้พอจึงหนีไม่พ้นการจ่ายเต็ม พ่อรวยบอกว่า เครื่องมือสำคัญที่คนรวยใช้คือบริษัทหรือนิติบุคคล ต่างจากคนทั่วไปที่ใช้สถานะบุคคลธรรมดาในการหารายได้สำหรับบุคคลธรรมดา ขั้นตอนคือหาเงิน เสียภาษี แล้วใช้จ่าย แต่สำหรับบริษัท ขั้นตอนคือหาเงิน ใช้จ่าย เหลือเท่าไหร่ค่อยเสียภาษี ผลต่างนี้ทำให้เงินเหลือในมือมากขึ้นอย่างมหาศาล สมมุติว่าคุณมีรายได้ 1 ล้านบาทต่อปี ถ้าเป็นบุคคลธรรมดา อาจต้องเสียภาษี 200,000 บาทก่อน แล้วถึงจะใช้ที่เหลือ แต่ถ้าเป็นบริษัท คุณสามารถใช้รายได้ จ่ายค่าเดินทาง ค่าอุปกรณ์ ค่าที่ปรึกษา ค่าการตลาด ค่าฝึกอบรม ทั้งหมดนี้หักได้ก่อนคำนวณภาษี เงินที่ถูกนำไปใช้ลงทุนต่อ จึงไม่ถูกตัดทอนเหมือนของบุคคลธรรมดา นี่แหละครับคือเกราะกำบังที่คนรวยใช้ ไม่ใช่การหนีภาษีแบบผิดกฎหมาย แต่เป็นการใช้กฎหมายให้เกิดประโยชน์สูงสุด ผมจำได้ว่าตอนอ่านครั้งแรก ผมรู้สึกว่าโห นี่มันความรู้ที่ไม่มีใครสอนในโรงเรียนเลย เราเรียนวิชาคณิต วิทย์ ภาษา แต่ไม่เคยมีใครสอนเราว่า จะเก็บเงินยังไงให้เหลือมากที่สุดอย่างถูกกฎหมาย และนี่แหละครับคือเหตุผลที่คนรวยยิ่งรวยขึ้น เพราะเขาเข้าใจกติกา และเล่นกติกานั้นได้เก่ง อีกมุมที่พ่อรวยย้ำมากคือเรื่องการปกป้องทรัพย์สิน บริษัทไม่เพียงช่วยเรื่องภาษี แต่ยังช่วยคุ้มครองทรัพย์สินส่วนตัว ถ้าเกิดปัญหาทางธุรกิจหรือคดีความ ทรัพย์สินส่วนตัวของเจ้าของจะปลอดภัย ต่างจากคนที่ทำธุรกิจในนามตัวเอง ที่ทุกอย่างเสี่ยงหมด ฟังมาถึงตรงนี้ อาจมีบางคนคิดว่า งั้นทุกคนควรเปิดบริษัทเลยสิคำตอบคือมันไม่จำเป็นสำหรับทุกคน แต่ถ้าคุณอยากสร้างความมั่งคั่งระยะยาว การเรียนรู้เรื่องบริษัทและโครงสร้างภาษี คือสิ่งที่คุณต้องเข้าใจ เพราะสุดท้ายแล้ว โลกของเงินไม่ใช่แค่เรื่องหาเงินให้ได้มากๆ แต่มันคือเรื่องเก็บให้เหลือมากที่สุด และใช้เงินต่อเงินเพื่อสร้างรายได้เพิ่ม ผมอยากให้คุณจำภาพนี้ไว้นะครับสองคนเริ่มวิ่งแข่งกัน คนหนึ่งมีถุงน้ำหนัก 20 กิโลผูกที่เอว อีกคนวิ่งตัวเปล่า ต่อให้วิ่งด้วยความเร็วเท่ากัน ใครจะถึงเส้นชัยก่อน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนที่ต้องเสียภาษีเต็มๆก่อนใช้จ่าย และคนที่ใช้โครงสร้างบริษัท เพื่อทำให้ภาษีน้อยลง ดังนั้น บทเรียนที่พ่อรวยให้ในบทนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องภาษีอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องความรู้ทางการเงินในภาพรวม เพราะถ้าคุณไม่รู้ คุณจะกลายเป็นเหยื่อของระบบ แต่ถ้าคุณรู้ คุณจะใช้ระบบนั้นสร้างความมั่งคั่งให้ตัวเองได้ ผมขอสรุปให้สั้นๆ ตรงนี้ว่า ในโลกของเงิน ความรู้คือพลัง และความไม่รู้คือค่าใช้จ่ายที่แพงที่สุด ดังนั้น ต้องฉลาดเรื่องเงิน และฉลาดเรื่องภาษี ขอบคุณที่ติดตามฟัง The Mindset of Success อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ